ภูซับเหล็ก อยู่ที่อ่างซับเหล็ก นี่ชุดนี้ไปเมื่อคืนไปนอนข้างบนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
หนาวไหม
อากาศกำลังดีเลยครับไม่หนาวครับ
กำลังดี
เย็นสบายครับ
แต่มันลำบากเรื่องห้องน้ำเนอะ
ครับผม
มาภูซับเหล็กครับเช้านี้ ภูซับเหล็ก นี่ บริการ จอดรถ ยนต์10 บาทมอเตอร์ไซค์5 บาท สมทบทุนการศึกษา เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น มาสายไปหน่อย มาไม่ทัน ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แดดออกแล้ว เส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่ป้ายนี้เพิ่งทำมาเมื่อก่อนไม่มี อ้าว เดี๋ยวนี้มีหลายแยกแล้ว เขามี อันนี้คือจุดชมวิว จุดชมวิวไปนี่ นี่แยกไปนี่พี่ เขามีเส้นทางไอ้วิ่งเทรลไง วิ่งเทรลเพิ่มขึ้นมา เลยแยกเยอะ นี่ บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้กี่โมงเนี่ย 7:50 เสียงดนตรีนั่นคืองานแต่งนะครับ งานแต่งงานอยู่ใกล้ๆเนี่ย เส้นทางวิ่งเทรล เพิ่มขึ้นมา เลยมีหลายแยก วนไปถึงเหมือนกัน นี่ ที่แยกเมื่อกี้ก็ไปนู่น นี่ ไปขึ้นนู่นไปเจอกันนู่น นี่ตรง ข้างๆทางนี่ก็จะมีหญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวนี่สมุนไพรเลิกบุหรี่นี่ ไปตากแห้งแล้วก็ต้ม แต่ของอภัยภูเบศรเขามีเป็นทำเป็นแคปซูลเลย อันนี้ นี่ดอกสี ฟ้าเนี่ย พอมันแก่แล้วดอกมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาว เลยเรียกหญ้าดอกขาว เอาไว้เลิกบุหรี่นะครับ ทำให้ไม่อยากบุหรี่ ทางนั้นเลยเนี่ยหญ้าเราขาวหมดเลยนะ จะขึ้นทั่วไปนะ นี่ เมื่อกี้ที่ ไอ้เส้นทางนี้เพิ่มขึ้นมา ทางเดิมก็นี่ หางหมายาหางหมา นี่เจออีกแล้วนี่หญ้าขาวนี่ นี่ต้นนี้ อันนี้เขาปลูกเลยครับ เต็มเลยเนี่ยตรงนี้เต็มช่วงนี้เต็มเลยเนี่ย ต้น ทองอุไร ทองอุไรนี่ สีเหลืองนี่เต็มเลย แต่ไม่ต้องกลัวหลงมัน แยกไปเดี๋ยวมาเจอกันพอดี นี่เป็นดงเลย ดงเลยดงทองอุไรเลยนี่ ชมวิวด้านล่างระยะระยะ จะมีหมอกหน่อย มองไม่ค่อยชัดเพราะหมอก ยามเช้า นี่โอ้โห มีมาผูกเปเพิ่มเลย 3-4 อันนี่ นี่ มีเปให้นอนเล่นด้วย นี่ครับ3 เป นานๆขึ้นมาทีก็เปลี่ยนแปลงนี่ เขามากางเต็นท์นอนกันนี่ บริเวณนี้ รอยสุมไฟเนี่ย นี่กางเต็นท์นอน แต่ว่า กางเต็นท์นอนก็ลำบากเรื่องห้องน้ำห้องน้ำไม่มี มันจะไม่ชัดมัวๆเนี่ยเพราะว่า หมอกเยอะ นี่คืออ่างซับเหล็ก นี่องค์พระที่ อะไร วัดอะไรนะ วัดป่าอะไรอะปิยธารามอะไรปิยะอะไรเนี่ย เมื่อก่อนดังมากรถแน่นเลย พอไม่มีพญานาค พอข่าวว่าพญานาคไม่อยู่ไปเกิดใหม่แล้ว คนไม่ค่อยมีเลย ตอนนั้นรถเต็มเลย นี่ ลานจอดรถไม่มีที่จอดเลยตอนนั้นตอนที่ดังๆ ที่อาจารย์โอเล่มาเนี่ย นี่เขาตะกร้า เขาตะกร้าโน่นเขาโดอยู่นะ เขาโดนะ ทุ่งทานตะวันอยู่บริเวณนี้ครับ ทุ่งทานตะวัน มีนักท่องเที่ยวมา เยอะเหมือนกันครับเช้านี้ หลายกลุ่ม คนคงกิน มะละกอแล้วก็ทิ้งเม็ดไว้เนี่ยขึ้นนี่เต็มเลยเนี่ยข้างในเนี่ย หลายต้นเลย ทั้งกลุ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวเดินมาดูมุมนี้มั้ง อะไรที่มันเสี่ยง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 ชีวิตก็อย่าขึ้นไปนะครับเนี่ย ตกมาไม่คุ้มกันนะ เอาดูระยะที่มันปลอดภัยปลอดภัย เสียงมีงานแต่งเนาะ งานแต่งบ้านนู้นนะ นู่นถนนแดงนะถนนแดงนะ ปื๊ด แล้วก็หาดทรายเทียมอยู่นี่หาดทรายเทียมนี่ หาดทรายเทียมถนนแดง โอ้น้ำลงมาเยอะมากเลย แค่เดือนพฤศจิกายนนะพอหมดหน้าฝนเลย น้ำลงทันทีเลย เป็นหาดทรายโคลน โคลนแล้วเนี่ย หาดโคลนแล้วเนี่ย นี่อีกหนึ่งเป นี่ ไอ้ตรงนี้สร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่ เมื่อก่อนไม่มี แต่พื้นยังไม่เสร็จ พื้นยังไม่เสร็จ นี่เป็น เสน่ห์จันผา นี่จันผาเต็มเลยนะนี่จันผา ถ้ามันขึ้นเองส่วนใหญ่จะ อยู่ ตามเขานะครับถ้าขึ้นเองนะ ยกเว้นที่เขาเอาไปปลูกนะ นี่อันนี้ปลงนี่ ปลงเถิดโยมนี่ ดอกมันนี่ ตระกูลปลงนะ เดี๋ยวอันนี้ชื่อเลยนะเดี๋ยว นี่เป็นตระกูลปงนะครับ ชื่อ มันมีหลายสายพันธุ์ จำไม่หวัดไม่ไหว นี่ ท่านที่ชอบปีนป่ายตามหินนี่ระวังนะครับ ดูระยะความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้มีหนึ่งวัดนะ หนึ่งวัด อันนี้อีกหนึ่งวัด แล้วไปตรงนู้นอีก ป้อมเขาลูกนี้บังอยู่นี่ ตรงนี้อีกหนึ่ง เป็นสำนักสงฆ์ เลยไปหน่อย นี่เห็นธงนะ เห็นธงนะ เป็นสำนักสงฆ์อยู่ตรงนั้น ตรงนี้เป็นใจฟ้าฟาร์ม ใจฟ้าฟาร์ม เป็น ของหลวงพ่ออลงกตนะครับวัดพระบาทน้ำพุ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล หลายสนามเนี่ยมีหลายสนาม ตรงนู้น เห็นขาวๆนู่น ข้างบน ตรงเขาโดนะ อันนั้นวัดเวฬุวันครับ ปลายนิ้วชี้นี่ วัดเวฬุวันไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า มันมีหมอกอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่คันอ่างซับเหล็ก ยังมีแพ อาหารเต็มเลยเนี่ยแถวเนี้ยทั้งนั้นเลยเนี่ย มีสร้าง ศาลาพักใจเพิ่ม อ้าวโอ้สร้างนานแล้วเนี่ยผุแล้ว ตอนมาก่อนไม่มี นี่ มีแค่นั่ง ยังพอใช้ได้อยู่ ส่วนในข้างบนนี้ต้องเดินอ้อมตรงนี้หน่อยนึง มีขึ้นไปได้นะแต่ว่า หินมันโอ้โหแหลมแหลมมากเลย เคยขึ้นไปแล้ว หินมันแหลม ชมบรรยากาศรอบๆนะ มีนักท่องเที่ยวมาตลอดนะ ขึ้นบ้างลงบ้าง มีป้ายติดแล้วเนี่ย นำสิ่งของท่านนำมา นี่ครับ ตรงนู้นโรงเรียนโคกตูมนี่โรงเรียนโคกตูมอยู่นี่ มานี่โค้งนี้ ไปตรงนี้ก็เป็นเทศบาลตำบลโคกตูม เนี่ยผ่านเทศบาลของถ้ามา จากอ่างทางเบรกด้านนู้นก็ ผ่านเทศบาลตำบลโคกตูมมาปุ๊บ ถึงโค้งนี้นี่ โค้งนี้แล้วก็เลี้ยวเข้ามา ตรงนี้มีวัดหนึ่งวัดโค้งนี้เลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้ามาตามถนนนี่ ถึงตรงแยกนี้ก็เข้าเลี้ยวเข้ามานี่จอดรถด้านในเนี่ย แยกตรงนี้นะนี่ที่มีป้ายว่าขึ้น300 เมตรเลยนะ จากข้างล่างขึ้นมานิดเดียว เจอแยก ทางเดินปกติก็เดินขึ้นไปเลย ถ้าแยกขวามานี่ก็จะเป็นทางเทล นี่วิ่งเทล นี่รุ่น A รุ่น C รุ่น C เลี้ยวซ้ายรุ่น A รุ่น A ตรงไปอีก นี่ อันนี้รุ่น C วิ่งเทลวิ่งเทลวิ่งเทลรุ่น C เข้านี่ รุ่น A ก็ไป ตรงไปอีก เส้นทาง trail A trail A โอ้โห trail A นี่รอบภูเขาเลยอะ รอบเขาเลย นี่ไปเรื่อยเลย ไม่ไปละไกล กลับ อันนี้ trail B trail รุ่น B รุ่น B ไปนี่ ไม่ไหวแล้ววิ่ง trail ต้องคนแข็งแรงนะ เนี่ยหญ้าดอกขาวเต็มเลย หญ้าดอกขาวปนกับไป ต้นในหญ้าตีนตุ๊กแก อันนี้คือตีนตุ๊กแกนี่ เกสรสีเหลืองๆเนี่ย กีบสีขาวเนี่ยตีนตุ๊กแก นี่ เดี๋ยวนี้มีนี่ หนุ่มน้อยมา ขายน้ำมีหน่อไม้ หน่อไม้ดองใช่ไหม
ใช่ครับผม ไม่อันนี้ของผมครับผมครับ
หน่อไม้ดอง เป็นดองใช่ไหม
ใช่เป็นดองทำผัดอะไรกินได้หมดเลยครับ
นี่
เนี่ยตัวตึงภูซับเหล็กนะครับ
เนี่ยตัวตึงภูซับเหล็กเลยเหรอ
ใช่
<laughs> นี่มานั่งขายน้ำอยู่เนี่ย
ใช่ครับผม
นี่
ที่จริงผมก็เป็นไกด์ด้วยแต่นี้พักผ่อนก่อน
ขึ้นไปแล้ว